ต่อไปนะคะเราจะมาทำการสร้างปุ่มควบคุม ก็คือปุ่ม button ตรงนี้นะคะ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ ถัดไป หรือไปที่ฟอนต์ก็ได้ค่ะ ถัดไป ถ้าต้องการให้เป็นเลือกรูป button ให้เป็น image button แต่ถ้าเราต้องการเขียนเองก็จะเป็น tag batton time button ก็จะเป็นในการเลือกปุ่มอัตโนมัตินะคะ เราจะไปที่ image button การแทรกรูปเข้ามาก็ได้ค่ะ หรือ นี่คือปุ่มอัตโนมัตินะคะ ปุ่ม ถัดไปก็จะเป็นปุ่ม next นะคะปุ่ม next ก่อนนะคะ นี่โอเคค่ะ จากนั้นโอเค จะ แล้วก็เลื่อนลงมา ไว้ตรงนี้ จะมีคลิก ส่วนฟอนต์ตรงนี้ ตกแต่ง ให้เป็น go to next slide นะคะ เลือก go to next slide จากนั้นคลิกโอเคค่ะ ก็จะทำการคัดลอก ปุ่ม next ของเรา ให้ไปทุกหน้า ปุ่ม next จากนั้นเรามาสร้างปุ่มถัด แบ็กกลับนะคะ เดี๋ยวมาสร้างตรงนี้ จากนั้นโอเค ผมคลิก มาที่ on reset นะคะ ก็จะเป็น go to review slide นะคะ แล้วก็โอเค เสร็จแล้วก็จะทำการคัดลอก Ctrl C Ctrl V ก็ Ctrl V นี่ก็ Ctrl V จากนั้นเรามาลองรีวิวดูนะคะ F4 ค่ะ ก็ next next ก็ back กลับได้ เป็นอันเสร็จนะคะ